สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง พระเกจิเหรียญยอดนิยมต่างๆนะครับ วัตถุมงคล ราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ยินดีรับเช่าพระ ส่งมาได้ทางไลน์ Facebook แฟนเพจเป้ยางโทนแล้วก็หรือว่าโทรนะครับผมทิ้ง ไว้ด้านล่างนะครับเข้าไปกดดูได้ นะครับราคาตลาดตอนนี้ไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่น2วัดกลางบางแก้วเนื้อนวโลหะปี 2535 นะครับ ทางวัดนำเงินไปสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับเนื้อนวะ ต่อโค้ด ล่างซ้ายนะครับ อันดับแรกเรามาพิจารณาก่อน นี่ดูในเลี่ยมนะครับ การพิจารณาในเลี่ยม ดูครับ ดอกกุหลาบตรงนี้ต้องมีครับ แล้วก็ดูเนื้อนวะนวะก็ต้องเป็นนวะครับดูผิวดูเนื้อครับ ออกดำๆเทาๆสีน้ำทองครับตรงนี้สำคัญต้องมีทุกองค์ครับ ใคร ที่ดูนะครับย้อนกลับไปดูได้ผมขึ้นไว้ข้างบนคลิปเก่าๆครับเห็นไหมครับ เป็นน้ำทอง แล้วดูด้านหลัง ยันหลังตึงนะครับ ตัวหนังสือตึง โค้ดต่อครับ มีคราบแป้งเดิมๆนี่ไม่ใช่ว่าแป้งเจิมนะครับเป็นแป้งที่ หล่อนะครับจากหุ่นเทียนครับ เนื้อนวโลหะมีหลายผิวมีผิวน้ำทองมีผิวออกเทาออกเขียวนะครับตรงนี้เป็นออกผสมผสมนะครับ เนื้อนวโลหะแล้ว นะครับผมดูในเลี่ยมเนี่ย พี่ๆมาดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะระเบิดเลยดูซิว่าเก๊แท้ไหม เก๊หรือแท้นะครับ นี่เดี๋ยว แกะกันให้เห็นสดๆเลยนะครับแกะดูเลยแต่ผมระเบิดเลยนะ ระเบิดพลาสติกออกเลยนี่ครับใช้ครีมตัดนะครับ เดี๋ยวระเบิดไปพร้อมกันเลยครับ แกะยากนิดนึงนะครับ ดูซิว่า เหมือนแบบว่าที่ผมบอกไว้ไหม ดูก้นดูขอบเหมือนไหมครับดูตำหนิแกะเลยนะครับเดี๋ยวแกะไปพร้อมกันเนี่ยแหละ สดๆครับ แกะกันสดๆกลาง ไม่มีตัดต่อนะครับ อาจจะแกะยากนิดนึง นี่ลั่นป๊อกเลยครับ บีบครับ ระวังนิดหนึ่งนะครับใครที่ไม่เคยแกะ ระวังเนื้อพระนะครับ นี่แกะดูพร้อมกันไปเลยครับ ให้มันรู้แซ่ไปเลยครับว่า เก๊แท้นะครับแต่ว่าการพิจารณาของผมนะครับ ว่าผมพิจารณาในเลี่ยมเนี่ย ผมบอกเลยว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ความชัวร์ของผม แต่แกะให้มันรู้ไปเลยครับว่า มันจะเก๊แท้ดูง่ายนะครับ แต่ไม่น่าพลาดนะครับนี่ เรามาดูกันเลยนะครับ แกะออกมาแล้วเรียบร้อย ให้มันรู้แซ่ไปเลยเห็นไหมดูผิวสวยไหมครับ สวยไหมนี่เห็นไหม ใครย้อนกลับไปดูนะครับขีดตรงนี้มีนะครับไม่มีก็มี สำคัญเหมือนกันแต่ไม่มีก็มีครับดูร่องรอยการหล่อประกบ ดูนะครับ ร่องรอยการประกบ ดูหลุม มีหลุมนะครับ แล้วก็โอ้โหนี่คราบแป้ง อุดเต็มรูเลยครับ อุดเต็มรูครับ แป้งนี่ไม่ใช่แป้งเจิมนะครับเป็นแป้งเกิดจากหุ่นเทียนครับโอ้โหดู อุดได้แบบ เป็นที่บ่งบอกเลยว่าดูง่ายมากๆครับ แล้วดูก้น ปุ๊บ นี่ครับถัดช่อตะไบหยาบๆนิดหนึ่ง จำเบอร์ตะไบดีๆครับ แบบนี้ชัวร์ป้าบครับ นี่ครับ ชัวร์ป้าบแท้แน่นอน 1,000,000% ครับ แกะออกมาแล้วแท้นะครับ ไม่ใช่แกะออกมาแล้วตกใจไม่มีนะครับ พลาดยากนะครับ การพิจารณาเจ้าสัว2นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ซองนะครับเดี๋ยวจะช้ำหมดนะครับ ดูเก๊แท้ดูยังไงนะครับดูได้ทุกเนื้อนะครับกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับสำหรับวันนี้ ใครเห็นคลิปนี้นะครับชอบใจกดแชร์ไปครับกดแชร์มีเพื่อนเรียกเพื่อนมาดูครับมีพี่เรียกพี่นะครับเป็นความรู้ที่ไม่ได้ไปบอกกันง่ายๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดแจ้งเตือน และดูคลิปหน้านะครับรอดูคลิปหน้าว่าเป็นคลิปอะไรนะครับ ใครมีพระเครื่องก็ยินดี ส่งมาทางไลน์หรือว่า Facebook Fanpage เป้งโดยพระเครื่องหรือว่าโทรนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ